อืมเอากะทิ
กะทิ
หายางหามึง
กะทิอยู่ไส
ไหน อ๋อ หน่วยใหญ่มาก ฮะ บ่เป็นหยังเราต้องได้กินพาว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตื่นเช้ามาวันนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์ค่ะเช้าวันจันทร์สีเหลืองกับชุดสีเหลืองของน้องพาวเปิดคลิปเลยจ้า
สวัสดีวัน แน่นอนกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
วันนี้นะคะ ตื่นเช้ามาก็มารดน้ำต้นไม้ค่ะ วันนี้หนูไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ว่าจะอยู่เป็นเพื่อนแม่จริงดิมาป้าหน่อยแล้วก็พาวแล้วก็ลุงฝันก็มาจากการที่เอาวัวไปปล่อยไว้ทุ่งนะคะวัวที่ชื่อว่าต้อยที่มันเดินช้าๆอีอีอานะคะ
ตอนเช้า ล่าสุดนา
มันจะออกลูกแล้วจ้าเลยไม่คิดว่ามันจะออกลูกนะคะ
ใจมาก
เพราะว่ามันเพิ่งจะมาแบบนอนเหมือนแบบว่ามันจะออกแล้วนะคะ ประมาณสองสามวันมานี้ก็มาหาแม่จ๋าค่ะ
นี้ป้าพิษ
ซื้อนมแล้วก็โอวัลตินมาให้ด้วยขอบพระคุณป้าพิษมากนะคะต้องกินข้าวต้มอยู่นะคะ
จากคือยัง
กินอาหารประเภทอื่นยังไม่ได้จะมากินน้ำพริกปลาทูนะคะ
นี้หนูก็
อุ้ยไม่ใช่น้ำพริกกะปิเห็นอยู่นะเนี่ยว่าปลาทูเป็นตัวและน้ำพริกกะปิเป็นถ้วยก็ยังพูดอยู่ว่าน้ำพริกปลาทูมาจากไหนเนี่ย
ขนาดยัง คำพูด
มันคือน้ำพริกกะปิทอดกับปลาทูค่ะ วันนี้อากาศลมเย็นเย็นหยุดทำหน้าที่เป็นพยากรณ์อากาศเดี๋ยวนี้
หยุดนะ คลิปมาทีไร
คลิปต้องพยากรณ์อากาศตลอดว่าเป็นอะไรนะคะ
ไม่รู้
สงสัยอาชีพในหัวอาจจะอยากเป็นอาชีพนี้แต่ก็ไม่ได้ชอบนะคือนั่งกินข้าวคนเดียวค่ะ
ตอนนี้ก็
กินคนเดียวก็อร่อยเหมือนกันนะข้าวสองจานนะคะ
นะเนี่ย
เดี๋ยวนี้ติดนิสัยกินเยอะเหมือนพ่อแล้วค่ะ กินข้าวแต่ละมื้อต้องสองจานอัพเยอะสุดก็สามสี่จานเลยจ้าเคยกินนะคะ
กินเหมือนไม่เคย
ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเหมือนกินเยอะบ่อยๆ มันก็จะทำให้กระเพาะยืดค่ะ ก็แนะนำอย่ากินเยอะนะคะความจำตัวเองไว้บอกตัวเองไม่ได้บอกใครหรอก
หมายถึงเตือน
เพราะว่าตัวเองนี่ต้องทำวันจันทร์โดดขึ้นรถหนูมาทำไมจะไปที่บ้านป้าหน่อยค่ะ
อ้าววันนี้ มาที่ไหน
มาบ้านพาวนะคะ ตอนนี้ก็คือวัวอะไรเอาไปแบบปล่อยไว้ทุ่งนาแล้วค่ะ ก็เลยมีแต่ไก่แจ้ไก่แจ้ไหมป๊าดอ่อนซ่อนต้นเหมือนหุงยาวแอแล่สูงยาวเขาดีอย่างนี้ล่ะชอบนี่นะคะ
ใช่ไหมใช่ สูงเพิ่นแหม เยอะ
พาวก็เอาฟักทองมาจากบ้านย่าของพาวค่ะ เมื่อวานลุงฝันแล้วก็ป้าหน่อยพาพาวไปอาสามา
ไปหาบ้านย่าของพาวมานะคะ ดังนั้นก็เลยได้ฟักทองบอกว่า
มาค่ะเป็นฟักทองไร่เพิ่งไปซื้อมาจากสวนใหญ่และมันมาก
ลูกใหญ่
แต่ป้าหน่อยเป็นคนไม่ชอบกินนะคะ วันนี้ก็เลยอยากให้หนูกับพาวนะคะ ช่วยกันทำเลยจ้ามันได้อยู่แล้ว
โอเคค่ะ
ดังนั้นก็กินหมดเลยค่ะ คือจะทำหมดลูกเลยนะคะ ตอนแรกว่าจะทำแค่ครึ่ง แต่ว่าเออทำใส่บาตรด้วย แล้วก็ทำให้หลายคนกินด้วยคงแบบทำหมดแล้วมั้งก็บอกว่าลุงฝันก็อยากกิน
เพราะลุงฝัน
แต่ป้าหน่อยไม่กินเพราะป้าหน่อยไม่ชอบก็เลยไม่มะละกอไม่เกี่ยวนะคะมะละกอน่าจะได้มาจากที่ว่าป้าหน่อยหรือว่าลุงฝันนี่ละต่อยลงมาค่ะ
ทำ
แล้วทีนี้ป้าหน่อยกับลุงฝันบอกว่าเอามาเลยเอามากินเลยจะมาเก็บไว้ในตู้เย็นไว้ตำค่ะ
อาฮะ
คิดฮอดตำมะฮุงค่ะ หนูไม่ได้กินส้มตำหลายวันแล้วจ้า คิดถึงส้มตำละ
แรงนี่
มือแรงนี่ละสิตำมันเลยพาใส่ติงมากินน้ำบ่ได้
ไม่ได้คน
ค่ะ ทีนี้ก็มาซื้อของอยู่ร้านขายของนะคะ
<laughs>
นี่ก็มาซื้อกะทินะคะ กว่าจะหาเจอก็คือโอ๊ยตาแม้ตาซื้อน้ำตาลค่ะหนึ่งกิโลแล้วก็กะทิหนึ่งกล่องใหญ่บวชฟักทองนะคะ
ก็มาแม้ เราไปทำค่ะ
หรือว่าของหวานฟักทองค่ะ หรือว่าภาษาบ้านเรียกว่าบวชบักของหวานบักอึจ้ากว่าจะออกจากร้านค้าได้คืออายุยาวันนี้พาวันจันทร์สีเหลืองไม่ได้ไปโรงเรียนจากวันนี้เลิกเที่ยงค่ะ
หรือ นี่ค่ะ เรียนนะคะ
เดี๋ยวตอนเที่ยงก็ต้องไปรับมะปางนะคะครูจะไปไหนอีกก็ไม่รู้ส่วนพรุ่งนี้โรงเรียนก็หยุดนะคะ น่าจะหยุดหมดประเทศค่ะ เพราะว่าปฏิทินมันเป็นวันหยุดข้าราชการพันกันละเป็นวันครูนะคะ
ลิ้นเริ่ม พรุ่งนี้
ดังนั้นก็หยุดอย่างพาวมีอาการไม่สบายนะคะ
และอีกอย่าง
ป้าหน่อยบอกว่าพาวไอค่ะ you ไม่ใช่ไอแบบคอกๆแคกๆแล้วนะคะพาวก็จะมาล้างมะละกอให้ค่ะ
ไอเลิฟ ถึง
เอาใส่น้องล้างแล้วน้องอยากล้างมะละกอแล้วก็ใส่ถุงใส่ตู้เย็นนะคะ
เองค่ะ
หมายถึงว่ามันจะทำให้กรอบมะละกอกรอบนะคะ
เล่นมาก
จะทำให้แบบเคี้ยวอร่อยนะคะ เคี้ยวแบบเพลินๆค่ะ ตามแบบโอ้ยถ้าบะฮุงเฮิมนี่แสบค่ะ ไม่เหิมมันก็อร่อยค่ะ กินกับข้าวปุ้นคือมันแน่นอนล้างฟักทองนะคะ
ก็อยู่แล้ว
ตามจริงฟักทองไม่ต้องล้างก็ได้ค่ะ เดี๋ยวค่อยมาล้างตอนที่ปอกเสร็จ แต่เอาที่เธอสบายใจน้องอยากล้างใส่ตู้เย็นค่ะ
ล้าง
จะใส่ชั้นบนนะคะ มันใส่ไม่ได้ขนาดเคลียร์ตู้เย็นแล้วนะเนี่ย ทีนี้ก็จะมาใส่ชั้นล่างเนี่ยอ่ะใส่ยัดมันลงไปชั้นผักนี่แหละค่ะเตรียมอุปกรณ์อะไรเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้หั่นอยู่ที่บ้านชามหอบกะละมังหอบมีดล่าเหยื่อไม่ใช่ที่โรงงานค่ะจะได้เฝ้าร้านไปด้วยจะทำเสร็จคงกินเวลาไปเยอะเลยค่ะเตรียมมาก็เตรียมมาเกือบทุกอย่างเลยค่ะ
ถ้วยหอบชาม ไป ไปทำ เพราะว่ากว่า ก่อนที่
ไม่ว่าจะเป็นช้อนเป็นมีดตั้งสองด้ามใส่นะคะ
หม้อ
แล้วก็ถุงพลาสติกค่ะที่ไม่ได้เตรียมมาก็คือมีดสองคมแล้วก็เขียงสงสัยต้องไปหั่นอยู่บ้านนะคะ
สิ่ง
ส่วนมีดสองคมคือต้องดูก่อนนะคะ ว่าสามารถใช้วิธีไหนปอกเปลือกได้จะพาทุกคนมาปอกเปลือกนะคะ
มาค่ะ
เริ่มแรกก็ต้องผ่าครึ่งกันก่อน น่าจะใช่ลืมวิธีปอก
อ้าวนะ
ลืมวิธีปอกไม่พอปอกไม่ได้อีกด้วยบวกเปลือกมันหนาเกินไปเปลือกมันหนาเกินไปแล้วอย่างมีดไม่คมมีดไม่คมไม่จริงเหลามาอย่างดีของแท้ด้วยได้คือใช้เวลาไปแล้วนะคะ
คิดบวกคิด อาจจะปอก
ตั้งประมาณ ยี่สิบ นาทีเลยไม่ได้เอาเสียงสดมาลงนะคะ
ค่ะ
ตอนที่เอาใส่เสียงสดนะคะ ก็จะเป็นเสียงที่พาวบอกว่าโอ๊ยคงไม่ได้กินดอกคงไม่ได้กินดอกแบบนี้จริงๆค่ะน้องบอกว่าไม่ได้กินหรอกคงต้องรอให้ทุกคนกลับบ้านมาถึงจะได้กินปลอบใจตัวเองแล้วก็ปลอบใจพาวว่าเดี๋ยวก็ได้กินยังไงเราก็ต้องได้กินงั้นแหละแต่ว่ามันจะปอกได้หรือไม่ได้ก็ต้องรอโชคชะตาโชคชะตาเราเป็นคนกำหนดนี่นาปอกได้ซะแล้วเชื่อก็ต้องเชื่อชีวิตเราเราเป็นคนกำหนดเองเห็นไหมปอกได้จะอายุอายาไม่เท่ากันก็เหอะแต่อย่างน้อยมันก็ได้กินนี้ไม่มีอีกแล้ว
พูด ก็พูด พูดเป็น แต่ว่า ไม่ไม่ ถึงมันแล้ว ใจกว่า
ดีใจกว่าถูกหวยก็คือปอกฟักทองได้ขอบอกนี้ก็จะใช้ช้อนนะคะ
แต่อันเลย
ใช้ช้อนไปใช้ช้อนมาใช้มือการตักแล้วก็ขูดไส้ขูดในข้างในมันออกนะคะไม่ได้เราไม่ใช่วัวไม่ใช่กระต่ายบอกว่าเอามันกินได้นะ
ในการแล้ว ว่ามันกิน เห็นพาว
ก็ทำง่างงๆนะ
มันกินได้ตรงไหน
พาวบอกว่าตอนที่ไปร้านค้าในเมืองนะคะ ไปเจอร้านเมล็ดขายอันนี้เนี่ยค่ะพาวก็บอกว่ามันกินได้นะ เห็นวางอยู่โซนอาหารคั่วเมล็ดอบหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยฟักทองใส่เคยเห็นนะคะ
เมล็ด ห่อ
แล้วก็เคยเห็นคนใกล้ตัวซื้อมากินค่ะ ก็เลยรู้จักค่ะ ก็เลยอ๋อ เกือบเป็นคนไม่เคยซื้อมากินนะคะ
ว่าลืม
ไม่ชอบกินอะไรประมาณนี้ค่ะลองซื้อมากินนะคะ
เลยไม่ได้
มันอาจจะเป็นเมล็ดฟักทอง มันน่าจะอร่อยหรือไม่อร่อยไม่กินค่ะ กินแค่เนื้อมันเท่านั้นไม่ชอบกินฟักทองนะคะ
ป้าหน่อยว่าป้าหน่อย
แต่ลุงฝันกับเพราคือชอบกินมาก มาถูกทางแล้วก็ชอบกินมากเช่นเดียวกันค่ะ
เพราะตัวหนูค่ะ
ฟักทองคือของโปรดค่ะ และน้ำตาลก็คือของโปรด และกะทิก็คือของคือของโปรด
หวานโป
ไม่เชื่อถามคนใกล้ตัวเลยค่ะ ของหวานคือของโปรด อนาคตเป็นเบาหวานแน่แบบนี้สิ
พูดแน่นอน
เสียกำลังใจ อนาคตจะเป็นไม่เป็นก็ช่าง แต่ปัจจุบันคือต้องกินให้ได้ด้วยดมกลิ่นไปด้วยว่ากลิ่นมันเป็นยังไง
บอกไปก่อน
ตอนนี้มันยังไม่สุกมันก็กลิ่นแบบเขียวๆค่อยมีกลิ่นนะคะ
แบบไม่
แต่ว่าพอทำเสร็จแล้วโอ๊ยมันคือแซ่บกับการปรุงด้วยค่ะ
เกี่ยวแท้
ถ้าปรุงไม่เป็นก็ทำไม่ได้เป็นไหมไม่ค่ะ
ถามว่าทำ
จะให้แม่สบายอยู่
สอน
แต่ยังไงก็ต้องบอกให้แม่บอกค่ะ ส่วนหนูจะทำเอง ส่วนแบบว่ารสชาติการชิมเนี่ยโชคร้ายจะกลายเป็นดี
โชคร้าย
แต่ขอพูดนะคะ ตอนที่ชิมค่ะแม่ไม่ได้ชิมด้วยพ่อก็ไม่สบายกินไปมันก็ไม่รู้เรื่อง
เราก็ไม่อยู่
ส่วนหนูก็ไม่รู้เรื่องกินไปเออหวานยังหวานยังเอาเอาแล้วทีนี้ถ้ามันไม่อร่อยก็ถือว่าชิมไม่เป็นแล้วกันก็ต้องอร่อยค่ะนี่ค่ะ
ไงดี แต่ยังไง
หลังจากที่หั่นแบบว่าเป็นซีกอายุอายะเสร็จแล้วนะคะ
อ่านแบบ
จนพาวตีว่าเอามันคือเป็นอย่างซี่ไงเดี๋ยวมันก็หั่นเดี๋ยวมันก็ใส่ปากอยู่ดีไม่ต้องพูดติดสินบนให้เขาเงียบแล้วรอบนึงนะคะ
เออ มาก ทีนี้
ก็จะใช้มีดค่ะขูดๆแบบนี้เลยนะคะ ย้ำนะคะ แนะนำให้ใช้มีดสองคมค่ะ แต่อันนี้คือสับเผาลืมข้อดีในวันนี้นะคะ
และเอามา
ที่มันสามารถใช้มีดวันนี้ได้ก็คือเปลือกมันอ่อนค่ะเพิ่งเอามาเมื่อวานอ่อนเปลือกมันไม่ค่อยขูดค่ะนะคะ
เปลือกมัน
ขูดแบบแป๊บเดียวก็ไหลลื่นค่ะ อีกอย่างมีดก็คมด้วยอันอื่นคือเปลือกมันขูดค่ะนะคะ
ถ้าเป็นฟักทอง
ใช้มีดสองคมจะปลอดภัยกว่าค่ะ อีกอย่างเดี๋ยวจะขูดเนื้อออกหมดนะคะ เช่นหนูขูดเปลือกแต่หนูขูดเนื้อไปด้วยจ้ามาหั่นอยู่บ้านค่ะ
ให้ค่ะ แล้วก็กลับ
แบกของมาอีกแล้วนี่ค่ะหั่นแบบนี้นะคะ แม่บอกว่าไม่หนาแล้วก็ไม่บางได้ศิลปะไม่มีแต่เกรดสีได้ไงว่าเออชีวิตเราเป็นคนกำหนดนะไม่ได้ฟุกนะ
สิ่งที่เกิด เอาเป็นว่า
แต่มันได้จริงสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะไม่
เป็นสี่เหลี่ยมนะคะไม่เชิงสี่
แบบสามเหลี่ยมหรืออะไรนี่แหละค่ะ
มั่ว
ไม่แตกต่างจากการหั่นลูกชิ้นแล้วก็หมูยอ
กินไม่เน้นความสวยงามหรือสละสลวยหรือตกแต่งจาน
กินได้อย่างเดียวแต่บางครั้งมันก็กินไม่ได้นะเน้นถ่ายกันแล้วกันนะพอเน้นทำบางครั้งพ่อกับแม่ก็ช่วยไม่มีทางค่ะ
เอาเป็นว่า เน้นบอกทำ
บอกพ่อกับแม่บอกอย่างเดียวงั้นเน้นถ่ายทำเองทุกขั้นตอนเลยจ้านี่นะคะ
วันนี้ก็แล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วหั่นฟักทองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาล้างน้ำสะอาดปูนขาวนะคะฟักทองจะแช่น้ำปูนขาวไว้ก่อนก็ได้
บวก
แต่อันนี้ไม่มีเพราะยายไม่อยู่ไม่มีใครเคี้ยวธรรมดาก็ได้ค่ะบ่มีปัญหาอร่อยเต็มสิบสกปรกเต็มบอกแล้วว่าให้คะแนนอร่อยมากกว่าสกกินได้อยู่แล้วไม่ต้องซีเรียสค่ะสะอาดนะคะคลิปพูดไปเพื่อความบันเทิงและอรรถรสชาติอาหารหรือของหวานที่จะทำต้องลุ้นก็จะเติมน้ำใส่หม้อค่ะไม่ต้องใส่เยอะนะคะ
ล้างน้ำหมาก หา ไหมหก มันกปรก แต่รส นี้อีกที
ใส่ประมาณกะกะเอาค่ะ จะบอกปริมาณชัวร์ๆก็บอกว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ
ไม่ได้
บอกเขาไปเดี๋ยวก็ไม่ใช่ใช่ทำอะไรก็ใช่อุ้ยไม่ใช่คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดคือตัวเองยังทำไม่เป็นจะไปสอนคนอื่นได้ไงยังปูปูปลาปลาไปได้นะ
ไม่อี สารภาพ คน
ส่วนหนูสงสัยต้องหอยแครงหอยคันไปแล้วก็ทำสูตรไหนนะคะ
นี้ไม่รู้ว่า
เพราะว่าใส่ไปมั่วไว้น้ำตาลก่อนใส่กะทิก่อนก็แล้วแต่แต่บ้านนี้ก็คือวันนี้คือแปลกๆน้ำก่อนใส่อะไรก่อนก็ได้ค่ะ
เราจะใส่น้ำ หมูใส่น้ำ
ขอให้มันอร่อยก็พอ ถ้าน้ำเยอะก็เทออกก็ได้นะไปถ้าน้ำเดือดเสร็จแล้วก็ใส่ฟักทองทีนี้ก็ปิดฝาไว้ก่อนไปรับน้องก่อนที่โรงเรียนแล้วจ้าน้องก็คือกำลังจะขึ้นรถแต่น้องลืมอะไรสงสัยลืมสวัสดีคุณครูมั้ง
เติมน้ำลง วาร์ปมานะ
เห็นวิ่งแจ้นไปหาน่ารักไหมคะ
ตัดผม
วันนั้นตัดผมไปนั่งกอดเข่าร้องไห้เลิกเรียนมายิ้มแฉ่มเลยค่ะ
พอเลิก
เอาโบมาใส่ผมอีกบอกว่าครูชมน้องว่าสวยน่ารัก
ด้วย
น้องก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้ตัดอีกอ้าว
แบบนี้ก็ได้หรอ
ค่ะไปไม่นานนะคะ แต่ฟักทองเกือบเปื่อย เปื่อยจนจะเป็นน้ำเล่นค่ะ
แล้ว
ยังไม่เปื่อยค่ะ มาถึงก็จะใส่น้ำตาลเกือบหมดหลายรอบด้วยนะ
ใส่หอ
กลัวมันไม่หวานไง แล้วก็ใส่กะทิค่ะ ปกติชอบกะทิอีกยี่ห้อจะเข้มข้นแล้วก็อร่อยมาก
เพราะมัน
แล้วก็ใช้ประจำ แต่อันนี้คือมันไม่มีปกติจะซื้อมาที่เมืองยังไงก็ใส่ไปผู้ยี่ห้อก็ไม่ได้เนี่ยนะคะ
เออมีค่ะ
เพราะเขาไม่ได้จ้าเกลือลงไปด้วยเพื่อความเค็มไม่ใช่
ใส่เกลือ
เพื่อความมันและกลมกล่อมและเข้าถ้ายังไม่หวานก็ใส่น้ำตาลเพิ่ม
ดูกัน
ถ้ายังไม่มันก็ใส่เกลือแล้วก็ตักพร้อมเสิร์ฟเลยจ้าไปถ้ามีใบเตยใส่ใบเตยลงไปด้วยค่ะจะได้หอม
อร่อยแล้ว ลืมบอก
แต่อันนี้คือไม่มีใบเตยก็ได้
ไม่ใส่
เพราะยังไงมันก็หอมอยู่ดีไม่หอมเดี๋ยวจะไปเอาน้ำหอมมาฉีดใส่แล้วนะล้อเล่นหวานน่าทานจริงๆค่ะสำหรับคนอื่นไม่รู้แต่สำหรับหนูกับเพราคือบอกว่าว่าใส่น้ำตาลเกือบหมดถุงอีกนิดเดียวก็คือช้อนเดียวก็คือจะหมดถุงแล้วจ้าช้อนก็เพราก็บอกว่าอร่อยมากหนูก็บอกว่าอร่อยมากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
เพราะถ้ายัง หอม อร่อย พาวกินมา